สวัสดีค่ะวันนี้ วันนี้เราจะมาปลูกแตงโมดำ
อ่ะอันนู้นอะไร
นี้
ถั่วฝักยาวอะไรลูก
ถั่วฝักยาวมะนีนิน
อ่ะไหนดูดูอันนี้ถั่วฝักยาวมะนีนินอันนี้แตงโมดำ
ข้าวปลาเหรอ
อ่ะเกียร์เกียร์เกียร์งั้นนะลูก
ตรงนี้แหละตรงนี้ตรงนี้
โอ้ my god.
ไม่เคยโอ้เขาไม่เคยแตะเลยแล้วก็เดินยังไง มึง ขอลองแตะ ใส่รองเท้าแตะยังไง
ไปอีก
ขั้นตอนต่อไปเป็นการเอาเมล็ดลงดินครับ
ทำไงครับ
เอานิ้วจิ้มลงไป
อ่า
ครึ่ง
ทำไงลูก
เอานิ้วจิ้มลงไปให้ถึงข้อนิ้ว
ครึ่ง
อ่าแล้วก็
ครึ่งข้อนิ้ว
แล้วก็
แล้วก็หว่านเมล็ด
อ่าเมล็ดลงไปแล้วก็ดินกบ ไอ้นี้แตงโมไว้ฝั่งนี้นะลูกอันนู้นถั่วไว้ฝั่งนู้นอ่ะช่วยกันลูกช่วยกัน
เอ้าเมล็ดหาย กบแล้วเหรอ
เอาเม็ดลงไป
เมล็ดหาย อันนี้ไม่กบแล้ว เมล็ดเมล็ดหาย จับ พอหลังจากเราเอาเมล็ดลงดินแล้ว เรา รดนะพรมน้ำและหลังเจ็ดวันเมล็ดมันงอกขึ้นเราจะลงดิน